สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม Crazy Korn นะครับอยู่กับเกม True Knight Tower Defense อาร์ พี จี นะครับเกมแนว Tower Defense นั่นแหละ นะครับอ่าเดี๋ยวไปดูกันว่ามันเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะฮะ เปิดเข้ามาแล้วนะครับผมนี่ไปด่านเลยนะครับผมด่านไหนที่แบบ ผ่านแล้วนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับเรา skip ได้เลย นะครับ แต่ว่าเราไปดูระบบการเล่นกันดีกว่านะครับ ก็ วางแผนวางทัพ คร่าวๆแล้วกันนะผมให้มันแบบนี่ ก็จัดทีมครับผมนี่สามารถสลับตัวได้นะครับ นู่นนั่นนี่แล้วก็เอาตัวที่เก่งๆเอาไว้ ตรงตรงไหนก็ได้สักสักตรงหนึ่ง <laughs> นะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับส่วน ใครจะอะไรยังไงอันนี้แล้วแต่นะบางด่านจะมีให้เล่น หลายช่องนะครับหมายความว่าให้ลงหลายตัวด้วยกันนะครับแต่ละด่านจะลงตัวจะลงไม่เท่ากันเออนะครับประมาณนี้ดีกว่าอ่ะแล้วก็อันนี้เป็นการ auto จัดนะครับผม อ่ะจัดไป ตัวเกมมี auto นะครับผมนี่แล้วก็สามารถใช้ skill ของ อ่าพวกฮีโร่ได้แล้วกันนะเรียกว่าฮีโร่แล้วกันเนี่ยครับผม ชวบลากมาแบบนี้ อืม อืมเป็นไง เนี่ยง่ายๆครับผมแล้วก็มีค่าพลังชีวิตนะครับถ้า monster หลุดไปค่าพลังชีวิตหมดก็จบกัน นะครับแบบนี้ จบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว นี่เรา ดีมากยิงมันนั่นแหละ สวย สวยงามหนูหนู เริ่มจะหลุดเริ่มจะหลุดแล้วครับเริ่มจะหลุด เริ่มจะหลุดครับผม ตายแล้ว เริ่มจะหลุดหลุดไปแล้วครับบางส่วน อันนี้ก่อนอย่านะ โอ้ my god โอเค มา อ่ะ อะไรทำนอง นี้นะครับ ง่ายๆนะครับเราก็สามารถดูโฆษณาเพื่อที่รับของรางวัล เพิ่มเติมได้ด้วย นะครับ อ่ะตัวแนวการเล่นก็ประมาณนี้แหละนะครับผม ส่วนอื่นๆมีอะไรบ้างนะครับอันนี้มันแนะนำพอดีอ่ะก็ไป mechanic นะใช่ไหม เหมือนเป็นการสร้าง item แบบนี้ครับผมมันให้กดอะไร ชึบ เอาเป็นการบวกเหรอ ไอ้ยะเป็นการอัพดาว อ่าอันนี้คือการอัพดาวนะครับของอาวุธ ต่างๆที่เรามีนะครับผม แล้วก็ต่อมาเป็น Market นะครับก็ระบบร้านค้านะไม่มีอะไรมากแล้วก็ซื้อของนู่นนั่นนี่ตาม เกมทั่วๆไป นะฮะ ต่อมาเป็น Arena นะครับก็เปิด ยังไม่ไม่ถึงนะไปลองเล่นกันดูระบบฮีโร่ครับผมสามารถอัปเกรดได้ที่นี่นะครับ นี่อัปเกรดเกียร์นะครับ auto ใส่ของ remove gear อะไรตรงนี้แล้วก็อัปเกรดได้เลย ตามเลเวล ไอ ดี เรานะครับแล้วก็สามารถ อัปเกรดดาวได้นะถ้ามีของนะ อืม ผมก็อัปเกรดไว้หมดแล้ว นะครับ ชิง อะไรทำนองนี้ส่วนตัวละครที่ยังไม่ได้นะเราก็ต้อง unlock นะครับโดยการ หาเงินมา unlock นั่นเองนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ ตัวนี้น่ารักครับปลดล็อกแล้วก็ต้องใช้เศษด้วยนะเออต้องมีเศษตัวละครด้วยนะครับผมเนี่ย แบบนี้ ก็ลองดูครับผมว่าอยากได้ตัวไหนนะครับแต่จริงๆแล้วก็มันต้องอยู่ที่ตัวนี้ด้วยแหละว่าเรามีไหมนะครับ หาได้จากไหน ไม่รู้ <laughs> ตามนั้น น่าจะเปิดกาชาละมั้ง นะครับผม อ่ะต่อมาฮะ หรือว่าต้องเล่นไปเรื่อยๆนะ ต่อมาเป็นบอสนะครับผมเราก็จัดทีมลงได้สามตัวนะครับเอาทีตัวที่เก่งที่สุดไปก็ได้นะครับ หรือยังไงก็ได้แล้วแต่ นะครับผมสามารถ select boss ได้ด้วย อ่ะกดเข้าไปให้ดูแล้วกัน challenge ไป Let's go นี่ เดินหวดแบบไม่ใช่ Tower Defense เดินหวดโจ้งๆเดินหวดโจ้งๆ หัวโจ้งๆนี่ จบค่ะวาวๆนะครับแค่นี้เองนะครับอันนี้เป็นการแบบ หาของอีก อีกวิธีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ สู้บอสนะครับแล้วก็ challenge นะครับผมก็เหมือนกันนะครับ ลุยด่านพวกนี้เหมือนกันเลยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ loop fight นะครับเป็นการต่อสู้ ไม่แน่ใจว่าสู้กับคนอื่นหรือเปล่านะครับแต่ว่าพลังเขาเยอะมากนะครับก็ จัดมา พลังทีมก็สู้ไม่ได้แล้ว แต่ลองให้ดูครับผม ไม่เรายิงไม่เข้ายิงไม่เข้า รถเป็นน้ำ ไหลเป็นน้ำพี่น้องน่าจะม้อยนะฮะ ไม่น่ารอด เรียบร้อยครับผมก็เข้ามาให้ดูนะไม่มีอะไรมาก นะครับ ก็ระบบมีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมี arena นี่แหละนะครับที่ยังไม่ไม่ได้เปิดนะ โอเค ส่วนด้านล่างก็จะเป็นพวก โบนัสรายวัน quest รายวันนะครับ achievement ต่างๆนะครับทำอะไรสำเร็จก็มารับ item พวกนี้ นะฮะ โอเคนั่นก็ไม่มีอะไรแล้ว นะครับผมก็ประมาณนี้แหละนะครับ เออนะ setting ก็มีแค่นี้เอง นะครับ ไหนชิวๆสบายๆเกมนี้ ไหมไม่รู้นะผมใครชอบแนวนี้ก็จัดไปนะผมก็สำหรับเกมนี้ก็เท่านี้แหละนะครับผมไปลองเล่นกันดูนะจ๊ะ